เจ้าก็ให้ค่าได้มองนะมันได้ค่าสะดึงก็คือคุณอ่ะโดนน้องโดนน้องตัวแล้วผู้สาวจกเอาจกเอาแล้วสิไม่ฉี่ที่
ให้ค่า
จับนมแล้วเนี่ย
เอาแม่เอาเสียอะไรมาซื้อหัวข่อยเด้
มันเขายังว่าอยู่เด้ออันพ่อแม่สอนไว้จับนมแล้วบอกว่าอย่าจับข้างล่างว่าอย่าอันให้บอกว่าปล่อยมันจับพร้อมกันทั้งสองอย่างอย่าปล่อยอย่าปล่อยกันวะ
พ่อสมานครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาหวัดดีพี่น้องน้ำกันหวัดดีครับมื้อนี้วันอังคารที่
วันที่7ครับ
7 ตุลาแล้วเด้อครับมื้อน่ะ
แมนครับ
พาพี่น้องมาบ้านนาฝาย
ครับ
ของเสียสุภาพเพิ่นมีวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
แมนครับแมน
เอามื้อนี้ออกพรรษาเด้อพ่อสมาน <laughs> ออกพรรษากับมาคือเก่าเนาะ
ออกพรรษากับมาเก่าเพราะว่า
เออครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญในทานเด้อครับ เด้อ
ไปแต่พวกผู้หญิงหรอก
เออครับพ่อสมานได้มามื้อนี้
<laughs> 4ตัวครับ มีนมหนึ่งครับ
ใส่นุ่มตัวใดครับนุ่มอ่ะ
นมตัวแดงหน่อยนะครับ
เอาพ่อสมานเริ่มจากหนังหน่อยตัวนี้
เอาหมูเหนียวรายละ5,700ครับ
สองตัวเนี่ย
สองตัวนะครับ
หนังนี่เด้หนังตัวกลางนี่
หนังไงเอา 7,500ครับ
หนังใหญ่เด้ครับ
โอ้ยตรงนั้นเอา12,500ครับ เพราะว่าจะมาเบิ่งอยู่มันเนี่ย
ต่อได้นะพ่อสมานเนาะต่อได้ครับ
ได้ครับได้ทุกตัว
โอ้พ่อสมานลาน้อยมื้อนี้ อันกินยากินข้าวเก่งแล้วด้วยเนี่ยเนาะ
ว้ายบ่ต้องห่วง <laughs> ยานมมา เป็นเดือนแล้ว
โอ้
บ่ได้กินนมมาเป็นเดือนแล้ว
แต่มีติคนบ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีอย่างหรอกครับ
อ้าวพ่อสมานบ่เป็นงัวที่ อันนั้นบอกคือยังน้อยลงแค่มันหายากแท้บ่ช่วงนี้ <laughs> ขายดี
ครับ
ปกติพ่อสมานเราที่เลี้ยงงัวลุงงัวสาวเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงก็ยังค่อยโทรถามเราเบิ่งนะครับ
ขายดีอยู่ ว่ามันเริ่มขายดีอยู่
ตอนนี้เบิดอยู่บ้านบ่มีเรือนบ่พ่อ
ครับบ่มีครับออกมาหมด
อ๋อแต่ว่าสั่งได้เลยครับเด้อเราหาได้อยู่ดอกครับเราก็มีเครือข่ายเราอยู่เพื่อพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงก็0972389252
ได้ครับได้
0967573435เบอร์ พ่อสมาน เรารับประกันได้ครับนะ
ครับครับ ประกันทุกอย่างครับ
เครื่องดำ
ที่กันเนาะวันนึงอะนะ
พวกยากงาน
ห้อยแบนบ่กลมได้มาหนึ่งตัวสาวใหญ่ก็แล้วนะครับสาววัยรุ่น
ที่เนี่ยมันหาเนี่ย
ตัวไหนก็ห้อยแบน
30,000อุ้ย
<laughs>
13,500ครับ
30,000นั่นน่ะคัน30,000ก็ที่กำนันก็ที่ฟ้าไปหาหัวมาแล้วเนาะ
ว้ายวันผมขาย30,000กว่าหมดแล้ว
130ขึ้นเนาะความสูงเนาะ
น่าที่ประมาณนั้นแหละครับ
ห่างหนีจะได้ตำหนิที่คนได้ถามก่อน
บ่มีหรอกครับ
เอาเบอร์มันได้มาห้อยแบนมา
0968920849 ครับ
จากกิโลไปส่งได้ครับ
20 โลนี่ไปอยู่ครับ
<laughs> ส่งทั่วประเทศเนี่ยว่าจะได้กันเนาะ
มันอันนั้นดีเลยนะ มันถูกสเปคผมมันถูกอยู่
ห้อยแหล่สัมพันตาแล้วได้งัวสาวด้วยเนี่ยครับ
ครับ
หนังแดงกับหนังมวน
ครับ
หนังแดงน้อยก็ที่เอาหัวร่นพุทธในห้อยแหล่
โล้นธรรมชาติครับ
สมเขาทายอยู่ได้อล่ะก็ที่เท่าไหร่ปีละมั้งปีกว่า
ครับ ก็ที่ย่อนๆนี่แหละครับ
เห็นหน้าน้องแล้วเนาะห้อยแหล่เนาะ
ครับ
สูง130ได้บ่น้อยล่ะน้อยน่ะเนาะ
บ่ฮอดหรอกครับ
เนาะ
ประมาณ 125 26
คันแม่นเราได้ สูงนิดนึงนี่ก็เนาะเท่าไหร่ห้อยแหล่ว่าไว้
ครับ 13,500
แล้วหนังมวนเด้ครับ
น้องมนต์ว่า17ครับ
เขาขึ้นหรือยังห้อยแหล่
เพิ่นบ่ทันได้เป็นสัตว์หรอกครับ
โอ
ใกล้แล้วล่ะครับตัวนี้แก่กว่าตัวนี้
้ โอ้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  ร้อยบืนที่สี่ที่ฮอดบ่ห้อยแหล่ว่า
40กว่าอยู่ครับ
เท่าไหร่ครับหนังมวนนะ
17ครับ
ขอเบอร์ให้ห้อยแหล่มา
0934282030ครับผม
พี่น้องโทรมาถามเราก่อนเด้อครับนะว่า ถ้าได้ปล่อยหรือยังบ่ปล่อยก็ต่อเราเด้อครับเอาไปเลี้ยงเนาะห้อยแหล่เนาะเอาไปดอมไว้
ฝึกพอเว้าเท่าละตัว ไรเรียกว่า 1,500กับ6,500ไปเท่าไหร่
เอา25เนี่ยบ่ได้เลย เอาหวนเท่าวะ
โอ้วันนี้เราได้งัวใหญ่มาด้วยเนี่ยพ่ออดมาจากเกษตรสมบูรณ์
ครับ
ลูกเอาคือแดงดีเท่าบ่ละเวลาน้อยนะ
ลูกบ่รู้จักพอมันหรอกครับ
แต่หากเป็นบักหลาเนาะ
ครับ
เอ้ยคิดว่าเขาที่พานจากโตแล้วครับพันลูกอะ
พันลูกบ่เกิน2ตัวครับ
ร้อยที่บ่แม่นบืนฮอดบ่
140กว่า
45ได้อยู่เนาะ
ครับ
เท่าใดครับพ่อว่าไว้แม่ลูกอะ
ผมเปิดไว้26,500ครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ไกลส่งให้พร้อม
ครับ
เอาเบอร์โทรมาได้ครับมา
0611567280
บ่ได้มีตำหนิติคนนะครับเนาะ
ครับครับบ่มีหยัง
พี่น้องโทรมาถามแล้วเบิ่งได้ครับเด้อน่ะ เป็นงัวใหญ่งัวเลี้ยง
ให้เรา25น่ะกูนะ มากันเอาก็เอา ขายซื้อเราบ่ได้กำไรดอกอันอาจารย์ แล้วขายออก
ห้อยเขียนนะครับวันนี้ได้ไม่ใหญ่ด้วยนี่แม่ ฮะเป็นไม่ใหญ่บ่ครับสองไม่ใหญ่
ครับแม่นี่มันก็ได้ลูกตัวแรกนึงผมขายผมถอด
เอ้า ลูกตัวแรกที่น่ะ
ครับผมถอดลูกเขาออกแล้วผมขาย
เอาแล้วคือเป็นสไตล์ที่เหอหลอกเขา
เอาเขาเรายาว
โอ้เขาเรายาว
อันนี้มันจะเป็นลูกสองลูกสามตัวแล้วล่ะ
อีหลาตัว เบิ่งเขานี่เทแลอยู่นี่ก็ดีมันนั่นเอ๊ะเป็นเมลูกอ่อนดีครับเนี่ยคือยังเป็น
ครับอยู่ประมาณสามตัวแล้วล่ะ ถึงก่อนผมมาขายลูกมันออกคือกันน้องเพชรตลอดได้แหละนะ
หลงโต โอ้ห้อยเขียนไว้เอาไปเลี้ยงได้บ่สองตัวนะ
คือว่าลูก ได้อยู่อนาคตตัวนี้อนาคตยังหลายตัวนี้ก็ค่อนๆไปละก็มันคนก็เกือบเที่ยง ไปอีกตัวนึงก็
ปกติเดี๋ยวถามเป็นความรู้เนี่ยงัวนี่เขาให้ลูกได้เต็มที่กี่ฮอดจากโตครับ
คือที่เที่ยง โอ้มันก็7-8ตัวได้แหละครับถ้าน้ำเลี้ยงดี
ได้เนาะ ถ้าดูแลถึงกันเนาะ
ถ้าแต่ของปูผมนะได้ฮอดตัว14ลูกบ่ขึ้น
เบิดแหง
เบิดแหงคลอดลูกลูกบ่ขึ้น
ครับแล้วเบิดแหง
10 ตัวได้14ก็ที่เลี้ยงได้ปานนั้นงัวแม่ทวนแม่แรกมาออกเป็นตัวแม่ก็ลูกก็ออกลูกหลานก็ออกลูกไปมันก็ออกช้ากันไป
อันนั้นต้องเป็นแบบเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเนาะ
ครับวันนี้เพิ่นก็เลยว่าไว้ชีวิตไปเลย
เอาให้เขาเบิดยางไปเอง
เออให้เขาล่มมาเองตัวแม่ทวนเลยท่าน
ครับห้อยเชียนหนังเขาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้12ครับนี่
แล้วหนังนี่เด้หนัง
นั้นก็เปิดไว้7,500ก็ตามเนื้อผ้านั่นแหละตามสภาพแหละครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้
20-30 กิโลไปส่งได้เลยครับเด้อ
ครับตัวนี้ถ้ามันราคาย่อมเยาดีกว่าซื้อลูกงัว ไปทับเพอๆบ่ทันโดนขึ้นนะ
เพราะว่าเขาพาลูกมาแล้วมันก็ดีมีประสบการณ์เนาะ
ลูกตัวผู้ด้วยนี่
บ่ต้องไปรุ่นมาที่มันบ่มันเนาะ
ครับนมของเรายุบหลายแล้วหัวนมมันแดงต้อยไว้อยู่เลย เขามักลูกมันสู่เงินเขาบ่ได้เขาขอถอด
ตำหนิติคนบ่มีดอกเนาะห้อยเนาะ
ครับบ่เป็นหยัง
มาห้อยเขียนขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
0884836088 ครับ
ห้อยเชียนทางนกเขาเลยครับเด้อพี่น้องก็โทรต่อระเบิง
มันหัวนมแดงใจไว้แล้วลูกก็เช้าดู3ที่มือก็หาคนที่ยุบกันเขาห้องแล้วล่ะ
ครับ
กินยาโอ้ย ได้ล้ำ
แบ่งอันเนี่ยออกมาสองอันเนี่ย
โอ้ในห้อยมื้อนี้เพิ่น
ออกพรรษาออกพรรษา
เออเจ้าเฮ็ดนี่ไว้ด้วยเนี่ยคือเขาทานมา
เข้าเลยครับแม่เข้าเลยครับเนี่ย
ทาน
นั่น
นั่น
เพราะว่าคันกินเราขออยากหยิบแล้วขอโทษอะไรนะ
กิโลมันตาละ
โอ้ยแน่นอนนะเออ คน
เป็นในหวานจ้วงเลยบ่
เสียบเสียบเสียบ
มันเกิดได้แล้วป่าภาพแล้วเนี่ย
มันเกิดฟ้าภาพมันเกิดฟ้าภาพนี่ล่ะเจ้าของตลาด
เรากินแบบในคลิปเขาที่ไหน
พันตับเจ้
พันตับมั้ง
เอาพันตับมึงด้วย เขาว่าคักพันตับ
พันตับไว้เลยครับพันตับครับพันตับ
ใส่ตับอยู่ใส่ที่ไหนครับ
ตับอยู่ข้างในครับตับข้างใน
กรอบนอกนุ่มในเขาเนาะ หวานหรอกว่าเขาแสง